ข้าพเจ้า ชื่อ ขอความเมตตาหลวงปู่ดู ได้โปรดเมตตารวมบุญ น้อมนำกระแส ความคล่องตัวทั้งทางโลกและทางธรรม ข้าพเจ้าขออธิษฐาน เพื่อชาติ ศาสนา ราชบัลลังก์ หมู่คณะสัตว์และมนุษย์ ทั้งหลาย ที่ยังเวียนว่ายตายเกิด ขอบารมี หลวงปู่ดู โปรดเมตตาน้อมนำ บารมีรวมขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ประถมบรม มหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ ขออาราธนา บารมีทั้งหมดทั้งมวล แผ่ไปทั่วทั้ง สามแดนโลกธาตุขอบารมีรวม พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย เทพพรหมทุกชั้นฟ้ามหาสมุทรโดยทั่วทั้ง หมื่นแสนโกฏจักรวาล เทพพรหมเทวาที่เกี่ยวพันกับหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู หลวงตาหมา เทพพรหมเทวา ที่เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับข้าพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายขอบารมีรวม หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู ท่านอันเป็นที่สุด ขอหลวงปู่ ได้โปรดเมตตาน้อมนำท่านทั้งหลาย มาร่วมสวดบท พระมหาจักรพรรดิพร้อมกันเพื่อเพิ่มกำลัง พุทธัง ชีวิตัง เมปูเชมิ ธัมมัง ชีวิตัง เมปูเชมิ สังฆัง ชีวิตัง เมปูเชมิ พุทธัง วันทามิ ธัมมัง วันทามิ สังฆัง วันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณัง วันทามิ มาตาปิตุคุณัง วันทามิ พระไตรสิกขาคุณัง วันทามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สรณังคัจฉามิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณังคัจฉามิ ปานาติ ปาตา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจ สิกขาปทานิสมาธิยามิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลัง วิโสทเย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง อาราธนานัง กะโรมิ ธัมมัง อาราธนานัง กะโรมิ สังฆัง อาราธนานัง กะโรมิ นะโมโพธิสัตโต อาคันติ มายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติ มายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติ มายะอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย โยโทโส โมหะจิตเตนะ พุทธสมิง ปาปะกโต มยา ขมะทะเม กตังโทสัง สัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเตนะ ธัมมัสสมิง ปาปะกโต มยา ขมะทะเม กตัง โทสัง สัพพปาปังวินัสสันตุ โยโทโส โมหะจิตเตนะ สังฆัสสมิงปาปะกโต มยา ขมะทะเม กตังโทสัง สัพพปาปังวินัสสันตุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆะ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธัมมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมะ สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตร รัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะธาพุทโมนะ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันทัง สีวลี จะมหาเถรัง อหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธรรม สังฆ ปูเชมิ ลูกขออนุโมทนาบุญ แห่งองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ ทั้งหลายพระโสดาบันพระสกิทาคามี และพระอนาคามีทุกๆดวงจิต สิ่งที่ลูกอธิษฐานเพื่อชาติศาสนา ราชบัลลังก์ หมู่คณะสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่ลูกอธิษฐานนี้ ลูกขออาราธนาบารมี กำลังองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิขอบารมีรวม หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโย เป็นที่สุด บุญบารมีใด ที่ลูกเคยสะสมอบรมมา เคยปฏิบัติมาจาก อดีตชาติจนถึง ปัจจุบันชาติ ไม่ว่าจะเป็นบุญบารมี ทั้งสิบทัศอันได้แก่ ทานศีล เนคขมะ ปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา และอุเบกขา ลูกขอบารมีหลวงปู่ดู่รวมบุญบารมี น้อมถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิถวายหลวงปู่ทวด ถวายหลวงปู่ดู่ ขอถวายเป็น พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ถวายแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ลูกขออาราธนาบารมี หลวงปู่ดู่ โปรดน้อมนำบารมี ทั้งหมดทั้งมวลนี้ กลับมายังลูกเป็นเท่าทวีคูณ สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส สัพเพพุทธา สัพเพธัมมา สัพเพสังฆา พลปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อรหันตานัน จะเตเชนะรักขัง พันธามิ สัพพโส ขอสิ่งที่ลูกอธิษฐาน จงศักดิ์สิทธิ์สำเร็จ เป็นจริงโดยฉับพลันทันใจ ทุกประการ พุทธังอธิษฐามิ ธัมมัง อธิษฐามิ สังฆัง อธิษฐามิ ขอให้ข้าพเจ้า ได้ผ่านพบคุณงามความดีทุกๆประการ จนกว่าข้าพเจ้าจะเข้าสู่นิพพาน และขอให้ข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ทุกๆประการจนกว่าข้าพเจ้า จะเข้าสู่นิพพาน นิพพานะปัจจโย โหตุ